กองทัพไทยถือกำเนิดคู่กับการก่อร่างสร้างความเป็นชาติไทย พระมหากษัตริย์ไทยได้ทรงนำกองทัพเข้าทำศึกสงคราม บรรพบุรุษของไทยได้พลีเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติจากการรุกรานของเหล่าอริราชศัตรู วีรกรรมอันห้าวหาญเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธหัตถีและได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ปรากฏพระเกียรติยศแผ่ไพศาล เกียรติภูมิของกองทัพไทยเลื่องลือไกลไปในทุกสารทิศ จึงได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย เพื่อให้เหล่าทหารไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์และปวงชนชาวไทยได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าในฐานะจอมทัพไทย และทรงพระมหากรุณาธิคุณต่อพื้นแผ่นดินไทย เพื่อที่จะได้เทิดทูนและสืบสานเกียรติยศเกียรติศักดิ์ที่ได้ดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมทั้งคงศักดิ์ศรีของความเป็นชาติไทยมาในทุกกาลสมัยให้ตราตรึงไว้อย่างมิรู้ลืม กองทัพไทยได้สานต่อภารกิจในการพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์ของชาติและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการพัฒนาประเทศ โดยในรอบปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังนี้ ด้านการพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งกองทัพไทยถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง โดยได้ดำเนินการจัดกำลังถวายความปลอดภัยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกโอกาสอาทิ การจัดพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลอดจนได้ร่วมกับทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หน่วยทหารทั่วประเทศ นอกจากนั้นกองทัพไทยยังได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้รับผิดชอบและดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงและบูรณาการความร่วมมือในการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานอื่น โดยมีศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง กองบัญชาการกองทัพไทย ทำหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน และบูรณาการการดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ และโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงของเหล่าทัพ และตำรวจตระเวนชายแดน ให้สอดคล้องตามแนวพระราชดำริ ตลอดจนได้ศึกษาน้อมนำและเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ การจัดตั้งหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ สามสิบ หมู่บ้านทั่วประเทศ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบล และโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ สามสิบ ตำบล ซึ่งเป็นการเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนได้รับทราบและน้อมนำไปปฏิบัติ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านการป้องกันประเทศ กองทัพไทยได้วางกำลังป้องกันชายแดนและรักษาผลประโยชน์ของชาติ ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ โดยได้ดำเนินการให้สอดคล้องกับการบริหารจัดการชายแดนตามกรอบประชาคมอาเซียน เพื่อให้เกิดความสงบสุขและการพัฒนาร่วมกัน รวมทั้งลดปัญหาอาชญากรรมตามแนวชายแดน ซึ่งส่งผลดีต่อความมั่นคง การพัฒนาเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชนตามแนวชายแดน และเกิดประโยชน์ในภาพรวมของประเทศ นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมของกองทัพด้วยการฝึกทั้งในระดับหน่วยจนถึงการฝึกร่วมระหว่างเหล่าทัพ และการฝึกผสมกับมิตรประเทศ ทำให้มีความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐ กองทัพไทยได้รับมอบหมายให้มีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆของชาติ จึงได้สนธิขีดความสามารถที่มีอยู่จากทุกเหล่าทัพ รวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในการเสริมสร้างความสงบสุข ความปรองดองสมานฉันท์ และความปลอดภัยของประชาชนในชาติ อาทิ การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การสนับสนุนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมาย การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ การแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ส่วนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองทัพไทยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ สนับสนุนการปฏิบัติให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง สำหรับภารกิจด้านการต่อต้านการก่อการร้ายสากล มีศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นหน่วยปฏิบัติหลัก โดยบูรณาการและประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งได้มีการฝึกทดสอบแผนเผชิญเหตุในการแก้ไขปัญหาการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ทำให้มีความพร้อมในการเผชิญกับปัญหาการก่อการร้ายสากลในทุกรูปแบบ ด้านการพัฒนาประเทศ กองทัพไทยได้ดำเนินงานพัฒนาประเทศ พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจในท้องถิ่นทุรกันดารงานที่ดำเนินการอาทิ การก่อสร้างเส้นทางคมนาคม การจัดหาน้ำกินน้ำใช้ การส่งเสริมอาชีพ และโครงการเกษตรผสมผสาน ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดี บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งได้สนับสนุนรัฐบาลในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ กองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยได้อำนวยการปฏิบัติด้านการบรรเทาสาธารณภัย โดยมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศเป็นหน่วยขึ้นตรง บูรณาการการปฏิบัติกับทุกภาคส่วนในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ทั้งภัยแล้ง ภัยหนาว และอุทกภัย โดยเฉพาะเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ในห้วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพไทยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชน นับตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุการณ์ จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้ กองทัพไทยยังได้เตรียมความพร้อมด้วยการฝึกบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในประเทศ มิตรประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการบรรเทาภัยพิบัติร่วมกัน ตลอดจนได้จัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งมีความพร้อมในการบรรเทาภัยพิบัติ และสามารถเข้าถึงพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วในทุกพื้นที่ของประเทศ ในด้านการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศ กองทัพไทยถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศ และพัฒนาความร่วมมือทางทหารในด้านต่างๆ เช่น การแลกเปลี่ยนการเยือน การแลกเปลี่ยนด้านการฝึกศึกษา การประชุมในกรอบความร่วมมือต่างๆ ทั้งนี้เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ สร้างเสถียรภาพและสันติภาพร่วมกัน โดยให้ความสำคัญเร่งด่วนกับการเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นอกจากนั้นยังได้จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติการเพื่อสันติภาพและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกรอบขององค์การระหว่างประเทศ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วรวม สิบแปด ภารกิจ โดยล่าสุดได้จัดผู้แทนจากกองทัพเรือพร้อมฝ่ายอำนวยการ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือ ซี ที เอฟ หนึ่งห้าหนึ่ง ในอ่าวเอเดน ชายฝั่งประเทศโซมาเลีย ในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งนับเป็นครั้งที่สามที่กองทัพไทยได้จัดกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจดังกล่าว ซึ่งจากผลการปฏิบัติทำให้กองทัพไทยได้รับการชื่นชม และเป็นการเสริมสร้างบทบาทของประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนนโยบายการปฏิรูปประเทศ กองทัพไทยได้ปรับแผนปฏิบัติราชการเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปของรัฐบาลและยุทธศาสตร์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ รวมทั้งได้ปรับปรุงระบบการปฏิบัติงาน โดยนำระบบศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service มาใช้ โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีหน้าที่ให้บริการกับประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป ภัยคุกคามได้เปลี่ยนรูปแบบและขยายขอบเขตกว้างขวางมากขึ้น กองทัพไทยจึงจำเป็นต้องปรับตนเอง เพื่อให้สามารถเผชิญกับภัยคุกคามดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยได้กำหนดทิศทางในภาพรวมของกองทัพในอนาคตได้แก่ การปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วยและระบบงานให้กระทัดรัดทันสมัย มีความคล่องตัวและอ่อนตัว เพื่อเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย พัฒนาขีดความสามารถและองค์ความรู้ของกำลังพลในทุกระดับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยในการปฏิบัติภารกิจทางทหารในทุกๆด้าน ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ขวัญและกำลังใจของกำลังพลและครอบครัว ให้สามารถปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยี และระบบการควบคุมบังคับบัญชาให้มีความทันสมัย พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งนี้การเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองทัพไทยได้เตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นกองทัพชั้นนำของประชาคมอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ โดยการประสานความร่วมมือกับมิตรประเทศ ทั้งในด้านการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ ด้านความมั่นคงทางทะเล ด้านการปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ ด้านการแพทย์ทหาร ด้านการต่อต้านการก่อการร้าย และด้านการปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม กองทัพไทยขอยืนยันว่า มีความพร้อมในการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน รวมทั้งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และจะเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อเป็นหลักประกันให้เกิดความมั่นคงของรัฐอย่างต่อเนื่องสืบไป